ส่งงานครับ Honda Accord Gen แปด ครับ เครื่อง สองจุดศูนย์ คันนี้เข้ามาจัดโปร พันห้าร้อย ครับ ก็ตั้งวาล์วล้างลิ้นล้างหัวฉีด เปลี่ยนไส้กรองหัวฉีดสแตนเลสนะ แล้ว Reset อี ซี ยู นะครับ แล้วก่อนหน้านะครับ มากับอาการสั่นสั่นเยอะเลย นะครับ แล้วลูกค้าก็ถามถึง การปรับรอบนะครับ ก็ดูดไฟมาเช็คให้นะครับ รถคันนี้ถูกรีแมปมาแล้วนะฮะ มีการปรับรอบขึ้นมาจาก มาจากโรงงานนิดนึง นะครับ แต่มันก็ยังสั่นอยู่ นะ ก็ ตอนแรกลูกค้าว่าจะปรับรอบอย่างเดียว ก็เลยตรวจสอบพวก ตารางน้ำมันตารางไฟอะไรพวกนี้ให้นะครับ ก็ จูนมาแล้วนะฮะ แต่จูน แย่มากครับ คือจูนให้ลดน้ำมัน ลดใช้น้ำมันทำให้ มันวาล์วยันได้ครับ ก็ ไม่รู้จะพูดยังไงเลยนะครับ ก็ อันนั้นไม่พูดไม่พูดถึงแล้วกันเพราะลูก เพราะพี่เจ้าของเขา ได้มือสองมา เจ้าของเก่าเขาเอาไปจูนมาโดนที่ไหนมาเราก็ไม่รู้ อันนั้นก็ไม่ต้องพูดถึงกันดีกว่า อ่ะก็โอเค ก็มาก็อธิบายให้ พี่เจ้าของเขารับทราบนะครับ ก็ อาการเป็นอย่างนี้ใช่ไหม เป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ อ่า พี่เจ้าของบอกใช่ใช่ใช่ ก็เลยแนะนำว่าจูนใหม่ดีกว่านะครับ จูนใหม่ดีกว่า รับประกันผลงานนะครับแตกต่างแน่นอน ก็พี่ลูกค้าก็โอเค จูนใหม่แล้วกันนะครับ ก็โอเค เรียบร้อย คันนี้เป็น Accord Gen แปด สองจุดศูนย์ นะครับล้อยี่สิบนิ้วนะ อ่า ก็จูนเสร็จแล้วครับ เก็บค่าที่ดีที่สุดของรถคันนี้ให้เรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็จูนโดยใช้ เอ เอฟ Wideband เหมือนเดิมครับ ส่วนผสมน้ำมันกับอากาศนะครับ คันนี้ใช้น้ำมัน อี ยี่สิบ นะ อ่า จูนถนนจริงครับ ผมเป็นคนขับเป็นคนจูนนะครับ จูนเสร็จแล้ว ส่งรถ กับลูกค้าให้ลูกค้าลองด้วยกันนะฮะ ก็ ไม่มั่วจูนแน่นอนสายเบนซินต้องมีตัวนี้นะครับ เวลาจูนรถนะฮะ อ่า แล้วก็จูนกับเรา P-Tuned นะครับ ใช้ระยะเวลาประมาณไม่เกินสองชั่วโมงต่อคันนะครับ ไม่ใช่ห้านาทีสิบนาทีเสร็จนะ อ่า พอเราจูนจริงนะ จูนถนนจริง โอเค เดี๋ยวเรามาดูอัตราเร่งกันสำหรับ Accord Gen แปด สองจุดศูนย์ นะครับ อ่า เครื่องที่ใครๆก็บอกว่ามันอืด นะครับ ลองดูว่ามันอืดจริงไหม คันนี้ร้อยยี่สิบเลยนะ โอเค ก็เปิดแอร์นะครับ เปิดแอร์ เกียร์ดีนะครับ อันนี้ปรับรอบให้นะฮะ ก็สั่นกว่า สั่นน้อยลงกว่าเดิมพอสมควรเลยครับ ของเดิมจะสั่นหนักกว่านี้อีก นะครับ ก็โอเค เดี๋ยวเรามาดูอัตราเร่งกัน สองจุดศูนย์ ที่ว่ามันอืดๆ เป็นยังไงนะครับ คันนี้น้ำมัน e ยี่สิบ ท่อเดิมนะ กรองอากาศเดิม อ่า เดี๋ยวรอมอเตอร์ไซค์แป๊บหนึ่งครับ พอจะไปก็มีรถมา อ่ะ รอแป๊บหนึ่งนะฮะ โอเค อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูอัตราเร่งกันเป็นยังไง สองจุดศูนย์ ไป ดูรอบฟาดนะครับ ความเร็วขึ้นต่อเนื่องนะ อันนี้ สองจุดศูนย์ นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะ ไปแล้ว อ๋อ ยกก่อนถนนไม่ดี <coughs> โอเค ก็ลองดูครับสำหรับลูกค้าที่ใช้ Accord Gen แปด เครื่อง สองจุดศูนย์ นะครับ เดิมๆ ยังไม่เคยจูนเลยนะครับ แตกต่างจากรถท่านยังไงบ้างนะครับ มีอะไรที่แตกต่างไปบ้างนะฮะ ก็ลองดูครับสำหรับลูกค้าที่บางท่านที่จูนแล้ว อาจจะโดน ห้า นาที สิบ นาทีเสร็จนะครับ ลองดูครับว่าแตกต่างยังไงกับของท่านบ้างนะครับ อ่ะ หลังจูนนะฮะ ก็การตอบการตอบสนองดีขึ้นชัดเจนนะครับ คันเร่งเบาขึ้น ตอบสนองไวขึ้นนะครับ แต่คันเร่งเบายังอยู่ในฐานะที่มันควบคุมคันเร่งได้ ควบคุมรอบได้ ควบคุมความเร็วได้นะครับ ไม่ใช่แต่ละพุ่งพรวดพรวดพรวดนะครับ อ่ะ หลังจูนนะครับ ต้องการใช้ความเร็วย่านไหน แค่เขี่ยคันเร่งเข้าไปเลยครับ ตอบสนองขึ้นมาทันทีนะฮะ ไม่รอเหมือนเดิมนะครับ แล้วเสียงเครื่องก็จะเงียบลง รอยต่อเกียร์จะนุ่มขึ้นนะครับ หลังรอยต่อเกียร์จะมีแรงถีบส่งต่อนะครับ อ่า ก็โอเคครับสำหรับพีจูน จูนคันละ สามพันห้าร้อย บาทนะครับ หน้าอู่อยู่เสรีไทยซอย เจ็ดสิบสาม นะฮะ แล้วก็มีที่ลำลูกกาคลองเจ็ดนะครับ อันนั้นจะรับทำที่หน้าบ้านนะ ที่คลองเจ็ดจะรับแค่งานงานจูนเท่านั้นนะครับ งาน remap เท่านั้นนะ maintenance ทั่วไปไม่รับนะครับ อ่า ถ้าต้องการเป็น maintenance service ทั่วไปรบกวนมาที่เสรีไทย เจ็ดสิบสาม นะฮะ อ่า แล้วก็ P จูน remap Honda search ได้ทั้ง สาม ช่องทางครับ Facebook YouTube Google Map นะครับ มีทั้ง สาม ช่องทาง search ได้เลยเจอแน่นอนนะครับ โอเคก็ส่งงานครับ ขอบคุณครับ